หวานเย็นชื่นใจ จนใครๆต้องคิดถึง น้ำส้มเกล็ดหิมะตราส้มสีทอง สดชื่นทุกที่ทุกเวลา มีให้เลือกหลากรสทั้งส้มองุ่นลิ้นจี่สับปะรดแอปเปิ้ลบลูฮาวายโอเลี้ยง และน้ำหวานแดงแมงลัก อร่อยง่าย เพียง 10 บาท น้ำส้มเกล็ดหิมะส้มสีทอง ผ่านอย.รับรองคุณภาพจากกระทรวงสาธารณสุขเราใส่ใจดูแลในทุกรายละเอียดทั้งรสชาติความสะอาดถูกหลักอนามัยทุกขั้นตอนการผลิตพิเศษวันนี้สั่งซื้อจำนวนมาก เรายินดีส่งให้ฟรีถึงบ้าน ส้มสีทอง NP สาขาอมตะนคร ร้านอยู่เลยสี่แยกไฟแดงตลาดลาว เลยปั๊มน้ำมันปตทดอนหัวล่อประมาณ 100 เมตร เยื้องธนาคารออมสิน สนใจติดต่อได้ที่คุณฟ้า จำหน่ายทั้งปลีกและส่งโทร 080 633 1599